ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่านิ้วหัวแม่มือนวดโค้งคอนะครับ เราจะใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงบริเวณโค้งคอนะครับบริเวณโค้งคอก็คือบริเวณที่ เส้นบ่านะครับลากตัดกับคอนะครับจุดตัดจะเป็นจุดตรงนี้ นะครับเราจะใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็นวดไล่ตามแนวโค้งคอขึ้นมานะครับ โดยที่เราจะดูจาก ตำแหน่งของหูนะครับ ถ้าจากหูลากลงไปนะครับ มาโซนด้านหลังนี้นวดได้นะครับแต่ถ้าเกิดไปโซนด้านหน้านี้เราจะไม่นวดนะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งของเส้นเลือดแดงใหญ่จะมีความอันตรายครับ